สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เสี่ยยะครับผม วันนี้จะพามาดูครับผม ฉลามบกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สามพัน มันแตกต่างกันหม่องไหนครับผม อันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ อันนี้เครื่อง สามพัน พี่น้องว่ามันแตกต่างกันหม่องไหนครับ นี่ชี้ให้เบิ้งครับผม นี่ หนามันสีบะคือกัน อันนี้เครื่อง สามพัน อันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า มันกลับมาคือกันแล้วนะครับ แล้วก็แตกต่างกันที่เครื่องอ่ะเปิดเลยคันนี้เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดส่งลงล้อแม็ก พี อี สามสิบเจ็ด ให้เรียบร้อยแล้ว อาจารย์มือกล่องยางมากครับผม ยางมาก่อน อ่ะแล้วเธอเปิด เปิดประตู อ่ะ ไม่ หกพัน โลครับผม อ่ะ หกพัน โลนะครับ นั่นในสวยๆแหลมๆผ้าหลังฟุงหลังคา ไม้ดันคอทันแกะครับผม หัวนงหัวน็อตก็เดิมหมดครับ อ้าวอาจารย์มือกล่องกูยากอีกแล้ว อ้าว สองสองหนีบมือกูขาด โอ้เพื่อนรัก อ้าว ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับผม งวดผ่อนปีแรก หกพันเก้า หลังจากนั้นผ่อนหนึ่งหมื่นดูห้องเครื่องครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะเดิมหมดครับผม ฝากระโปรงเดิมๆ เครื่องแห้งนิ่งสนิท เครื่อง สามพัน ครับแล้วล้อมันทุกหนักได้ แต่ว่ากินน้ำมันนะ ส่วนคันนี้ หนึ่งจุดเก้า เอ้า มาพร้อมกับแม็กเวลจัดต้นลงล้อให้เรียบร้อยแล้ว สีขาวนวลนวลแจ่มแจ่มหัวนงหัวน็อตไม่ขยับเหมือนกันครับผม ดูดิผ้าหลังคาก็ไม่ทันแกะนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ซิ่ง ไม่สองหมื่นโลครับพี่น้องครับผม มาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบน้ำมันอีกหนึ่งพันเฮ็ดสัญญาฮอดบ้านฟรีส่งรถฮอดบ้านฟรีเสี่ยยะจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งห้องเครื่องครับผม หน้าเดิมเครื่องเดิมครับแผ่นเพจอยู่ครบฝากระโปรงหัวนงหัวน็อตเดิมหมดคือกันครับผมการันตีให้กับ All New หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สามพัน ครับผม ฉลามบก สองพันยี่สิบเอ็ด ปีแรกงวดผ่อน หกพันเก้า หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น บาท ใครสนใจนะครับ แอดไลน์เสี่ยยะมา มีแอดนำหนา วาย เอ เอ เก้า สี่ ห้า เสี่ยยะจัดให้ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามาเลยฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน เสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว